พ่อหลอดลำเพลิน Official ครับพาพี่น้องมา
ข้าวบ่นี่ไปง่ายบ่นี่ลูก
สัมผัสกับเอ่อ
ค่ะ ค่ะไปง่ายบ่บ่ได้มาถ่ายคลิปเลยวะ
สองนางเอก เอาไปบ่สิบ่มื้ออื่นบ่
เดินทางมื้อใดมื้ออื่นบอก แม่จ้ะแม่
มื้ออื่นพุ่นหลามื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ
หมานมันหมาน
ครับสาธุให้ลูกไปมันมัน
มันหมานปังปังหมานอยู่แล้วกระแสกำลังมากำลัง
เออ จ้าจังหวัดนั่นแหล้วอันนี้น้องฮักแพงวรัญญพรอีลาน้อยของ เอฟ ซี ครับผมแฟนๆครับ
จักหน่อยมีประชุมอีกค่ะ
เขาประชุมอีกอยู่บ่
นะคะก็เลยว่าสิกลับไปเตรียมตัวก่อน
กล้าไปใส่
กลับไปหากินข้าวพ่อบ่ทันกินข้าว
อันนี้น้องฟ้าใสสถาพรนางเงือก
นั่นเหรอ
<laughs> นางเงือก
นั่นค่ะของพี่อภัยมณีค่ะ
อันนี้นางเงือกครับ นี่ครับ พี่น้องเดี๋ยวจะเห็นหลายๆครับ ฝากไปกับพี่กับน้องฝากไปกับแฟนๆเด้อกับทีมงานนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แมนเมื่อเลยนี่พี่พี่พี่แก้มปนัดดาเบียร์นัชชาพี่คนเก่ง <laughs> สุดยอดแน่หัวนั่นนะ
ไปไหน
เนเน่
พี่ไปเอาชุด จัดชุด
น้องเนเน่ครับน้องเบียร์กินอะไร โอ้
พี่ลงซีนทานหิวเขา
ย
เหมือนก็มูเด็
เดียไอเดียกินน้ำทันหมูลูก กินน้ำทันหมู ไปสิไปใช้ต่อบันหากินเขา ลูกลูกแก้มกินยัง
ยังไม่ได้กินค่ะ
แต่ซื้อมาแล้ว
ออกมาก่อนไปให้ได้กิน
อ่า
นั่นค่ะ
ซื้อมาแต่ยังไม่ได้กิน
บอกเรื่องเหลืองเมื่อไหร่
น้องเดีย มันมานะลูกลงเทพ
จ้า
กินติมก็ได้ยังหมื่นก็ยังดี
โอ้ยค่ะ
<laughs> ได้อยู่ดอกพ่อพ่อแม่แม่หลายอยู่ เอฟ ซี กำลังจับตา นะน้องเนเน่ นามสกุลนี่ยังกันละวะอ่าเพชรนี่ยังก็ นามสกุลแม่เจ้าเพชรแม่เจ้าแม่
เพชรพักดีค่ะ
เออเพชรพักดี
แต่ว่าหนูสอนำค่ะ
ว่า เห็นเฟซเพิ่นแอดมาเมื่อเช้านี่โอ้เพิ่นจะไปแต่ถามข่าวลูกเพิ่นได้เนี่ยว่ะ
อาจจะแมนจ้ะ เออ
เพิ่นจะเอาไว้ถามข่าวแม่เพิ่นพ่อลูกสาวเพิ่น
โอ้ยเหม็น โอ้
ไม่ยังกัน
เขาโชว์เล็บให้หนูดู
อ๋อ
เขาวันเล็บให้หนู
เออเขาอวดเล็บหนูอยากได้ไหมล่ะ
เออ
ทำไมหนูไม่ใส่เคียง
แม่นพ่อเล็บมันอุ่นดี
เออ
เน่เน่
น้องเดียเขารักสวยรักงาม
ต้องสวยตลอดนะคะ
นั่น <laughs>
เราขายเสียเราก็ต้องขายสวยด้วย
ขายทั้งเสียงขายทั้งสวยใช่ไหม
แมน
ดีลูกดีดีดี ดีมากเลย ตกลง อยู่คันไหน
จ้ะ
นั่ง รถแอร์ คันหนึ่งผู้ชายคันหนึ่งผู้หญิง พวกพ่อจะเป็นรถอาจารย์นักดนตรี
ก็หน้าแปลกนะคะ สาวบ้านแตกนะคะ
เราอยู่กันเป็นระบบระเบียบ น้องแก้มมนันดาแก้มมนันดาจากบ้านไปงานพรุ่งนี้ไกลไหมลูก
เจ็ดสิบโลจ้ะพ่อ
เจ็ดสิบโลอ๋อ การันตีปะ การันตีว่าผลงานออกไปนี่
กะ
จะได้รับการตอบรับบ่
ก็ต้องเบิ่งก่อนนะพ่อ ได้ ตอนออกงานบ่ค่ะ
อืม
ก็ได้การตอบรับดีดีระดับหนึ่งอยู่ค่ะพ่อ
จ้าดีในระดับหนึ่งเนาะลูกเนาะ
แม่นอยู่หนูบ่ค่อยมีคนเห็นมาไหน
อ่าเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มาแล้ว
เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ไปเรื่อยๆโอ้โห
วันนี้ครูเพิ่งแต่งตัวแมทกันมาก
บ้านมันหมดแล้วยังยังอีกสองนางเอกอยู่ตัวเนี่ย
เสือกันหนาวสีม่วง
เนี่ย อันนี้น้องอะไรนะ
น้องพึ่งสุดารัตน์ค่ะ
อ๋อพึ่งสุดารัตน์ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
น้องคิมฮักนครค่ะ
ลาค่ะ
คิม ฮักนคร
อยาก ซื้อของไหนจะเบ้นหมดน่ะ
หิวอ่ะ
น้องคิม ทำไมทำปากงั้น
ไม่ ไม่มีอะไรทำ
แล้วเออพรุ่งนี้
แต่แต่ก็มีเวียก
พรุ่งนี้เป็นมืออาชีพแล้วต่อไปนี้
อ่าแบบยาวๆเลย
ยาวๆเลย
พัก <laughs>
อ่า
พักยามไหนอีกสิบห้ามื้อสิบห้าสิบหกมื้อ
สิบห้ามือ สิบห้าสิบหกมือไป
แล้วแล้วก็กลับไปเตรียม
จะไปไหนต่อเนี่ยจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปเก็บของค่ะ
ที่ไหน
อยู่ห้องเก็บเสื้อผ้าเก็บชุด
เอ้า คิมก็พักอยู่ห้องบ่
ใส่ห้อง แม่นค่ะเริ่มกัน
อ๋อโอ้เอารถมา
ใช่
รถใครเนี่ย
ก็คือ
รถพี่พึ่งเหรอ ปัดโท พอธรรมดาเลยที่
ค่ะพ่อ
ทำไมไม่เอาคันนี้ไปเลยอ่ะ
คันนี้เอาไปชัยภูมิอยู่แต่ว่าพอกรุงเทพมันมันบ่ไหวแม่พ่อ
มันไม่ไหว
แบบมาทั้งห้องทั้งหยังเนาะ
เออ
คนขับแหม
เออมีแต่คนขับรถเก่งๆพี่เดียก็ขับเก่ง
เนี่ย ใช่
เออ พี่พึ่งก็เก่ง
แล้วมีรถกระบะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวขอ
เออ มาด้วยกันใช่ไหมเนี่ย ในพี่เดียคันไหนคันหลังเหรอ
โอ้
อ๋อเออไปลูกขึ้นรถ
ค่ะเจอกันค่ะพ่อ
จ้าลูก จ้า พรุ่งนี้เช้ามาเจอกันที่นี่
ค่ะ
ทีมงานนางเอก กับทีมงานนางเอกหน่อย ครับเพราะว่าจะเป็นน้องเดียนัชชาน้องแก้มปนัดดากับน้องพึ่งจ้า น้องพึ่งน้องจิ๋ม ครับน้องเนเน่ หลายนางเอกครับหลายคนเงาเสียงทั้งนั้นครับ อ่าฝากกับ เอฟ ซี นำกับพี่น้องแฟนๆ ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจ กับกับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับเปิดทำการแสดงอยู่ใส่พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อครับกับลูกๆเต้าๆครับตอนนี้อยู่ หน้าโดมครับ มืดๆอาจจะเป็นเอ่อ เวทีสาวน้อยครับกำลังตั้งขึ้นมารูปแบบคล้ายๆกัน ครับ ถ้าพูดจะเป็นอาจารย์นักดนตรี ครับอันนี้จะเป็นห้องซ้อม ห้องซ้อมนักดนตรี ครับ ทีมงานนางเอกหน่อย เอ้า พระเอกตันที่ไปใส่ ฮะ
ครับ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 
ไปยังก็
ครับครับครับถามว่าสอบเป็นบอลครับผม
ล้างยังนั่น
ลังลังกระดาษครับ
ฮะ
ลังกระดาษ
โอ้ยเนาะ กระเป๋ายังนี่
อ่ะปฏิครับ <laughs> ให้ของครับให้ของ
เออ ครับ ครับผม
ขับรถมาเป็นเซเว่น
ป้าพ่อกับป้าเป็นของมาส่งอาหาร บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เมื่อแรกนี่ก็เตรียมการแล้วครับ เตรียมการ ครับพรุ่งนี้เช้าเลิกงามย่ามดีก็ออกเดินทาง ครับ สู่การแสดงที่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ อ่าแล้วก็ จากชัยภูมิมานครราชสีมาครับจากโคราช ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามสคริปต์คิวงานนะครับเข้าไปตรวจสอบคิวงานได้เลยครับผมคิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับ อยู่ไกลสายอย่าลืมมาให้กำลังใจครับบ่ว่าสิเป็นอ่า กลุ่มปิดออนไลน์ครับ วันละรายวันก็วันละ แปดสิบแปด บาทครับ เหมาเหมาแบบ สาม วันกับก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ครับ แบบ เก้า คืนกับในทัวร์นี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับเอาเชิบเชิบให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับอ่าน้ำจิ้มเนาะผลงานใหม่ๆครับออกใหม่อยู่ครับเพราะฉะนั้นฝากไว้กับ เอฟ ซี ฝากไว้กับแฟนๆครับผมเป็นกำลังใจกันครับผมอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ